ญห้าบาทนะคะ รวมๆวาระมาค่ะ ห้าบาทวาระนะคะ รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทค่ะ เหรียญห้าบาทวาระต่างๆ นะคะ ราคารับซื้ออยู่ที่เหรียญละเจ็ดบาท เมื่อก่อนนะเคยซื้อ เคยเคยราคาสูงนะคะ สิบยี่สิบบาทอะเคยขายได้ค่ะ แต่ณตอนนี้นะคะ ราคาไม่ข้ามสิบบาท ห้าบาทเนี่ยค่ะห้าบาทวาระรวมๆกันมาแบบนี้นะคะ รวมๆมาหลายๆวาระค่ะ รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เหรียญห้าบาทที่ระลึก วาระต่างๆค่ะ รับซื้อเหรียญละ เจ็ดบาท แต่ถ้าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะคะ ก็จะแยกให้อย่างเช่นเหรียญลูกเสือนะคะห้าบาทลูกเสือก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ แต่ถ้าทั่วไปอย่างนี้ค่ะเจ็ดบาท นะคะ ท่านใดมีต้องการขายก็ เพิ่มเพื่อนในไลน์อย่างขั้นตอนอย่างที่ป้านาถบอกอะค่ะ เพิ่มเพื่อนในไลน์มานะคะ ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ดูของถึงนะคะ โอนเงินทันทีค่ะ ซื้อขายกับป้านาถนะคะ ไม่ต้องโอนเงินนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านขายของท่านรอรับเงินอย่างเดียวนะคะ ท่านไม่ต้องโอนเงินมาให้คนซื้อนะคะ ชัดๆเลยนะคะ ไม่ต้องโอนเงินให้คนซื้อค่ะ